สิจะขาตายเหตุได้
สบายดียามแลงเด้อพี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน
บัดนี้พี่น้อง
ไฟ ฟ้าดับอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
กินให้บอกให้หน่อยกิน กินเลย
เฮาน่ะป้อนไปแล้วกินประมาณหาคำ
แม่มาช่วยเด้อ วิธีป้อนยาน่ะบีบหูดังแล้วก็อันอ้าเห็ดป้อนเลยป้อนนัชชาแล้วก็อ้าอับเข้าปาก
โอ้แต่ความเป็นจริงมันบ่เป็นนั่นน่ะติ
อืม
แต่ความเป็นจริงมันบ่แม่นนั่นน่ะติมันสิบ่กินมันก็คายออกมาคือเก่า
ปิดปากมันไว้
ไฟโซลาร์เซลล์ประแพน
นะ ปิดปากไว้นะ
ตายเลย บ่หุงซ้ำ
ว่า
ก็เกือบปีอยู่ประแพนซื้อให้แต่ว่าก็คุ้มอยู่
ไป
500
ไปเด้อหัวนะ เออ บ่เลยโอ้แล้วเห็ดผักเนาะ มันก็ได้
มีตะมีอะไรบ่
ก่อนนี่แม่ ปอกเลยง่ายนะพี่
ว่าหมดแน่น
เออ
พอเห็นทางไปเนาะ <laughs> ท้องตา
อ้าวก็ไข่เนี่ย ไข่มันบอก มาปอดเลยนะมาปอดเลย
นี่ตาหลุดนะ
อืม ใครก็บ่มีตาอยู่เนาะ
มันจะทำหลุดนะ สองแผ่นนะ
มันโค้งพร้อมทั้งอันนี้พร้อมบ่
เออแล้วมีสอง หางแล้วเมื่อทางนี้
ทางไทยหัวเพราะว่า
มาทางนี้แหละเราอะ ไปโลด กินน้ำนองด้วยบ่กินโลด
ทำไมไอ้ไม่เปิดใส่ ไม่ไข่มันเบิดกับกินไข่มันเบิดกับ
ไปโลดไปโลดแต่ว่า บักดีโดบักพี่โป้มาอยากเขาวะนะ
มาเลยกินมาเลยกินนะ
มันได้กินอยู่บ่เช้านี่คือมันไปแต่คืนนี่
มานั่งนี่มานั่ง
ชุดประแพนซื้อให้ใหญ่เอื้อยก็ยังเอามาใส่ให้ แต่ก็ใส่แล้วก็ใส่เลยโลดมื้ออื่นจะเปลี่ยนให้
จะว่าสิไปอีกบ่จักนี่
ผักจ้อยซื้อผักจ้อยส่งมาแล้วก็ผักแน่ จ้อยส่งมา มันมียังนี่ยังมีแต่ไข่นี่น่ะ
น่ะ ทับขึ้นหันเด้นี่พอดีเลย มันลามพูดทับขึ้นหัน
ไฟฟ้าดับ ผู้เพิ่นสิป้อนมาผู้
เบิ่งเด้อ
อย่า
ให้มาบ่มีมา
ที่เงี้ยโคมอยู่บ่ชู ฮะ
ถ้าจะสิบ นี่แหละ
จะตักไฟโทรศัพท์ก็เบิดอีกอ้าว เงี้ยโคมดีกว่า
อืม
เฮ้อ
เด้อ
ยังโลด
กูไปหาเบิ่งเขาให้มาอีกบ่
เฮ้
ไปทางไหน
กินกันกินกัน
กินข้าวกินข้าวเพิ่นน่ะ
นี่พอดีเลยนี่ ดูไปเช
ทอดไข่ปิ้งปลาทู
เอาไข่เนี่ย เอาว่าไข่โอ้ยนั่นคือกาเอื้อย
อย่าเยื่องเสียเอ้ย
ไอ้ไข่นี่แผ่นบักใหญ่หนึ่งอะ
กินอยู่ยังไง
เอาไข่ไป
มันไปยังมันคือปลาลีอยู่พุ่นเนาะ
มันยังสตาร์เอ้ยนะฮะโอ้ย สมุดตาบัก อ่ะหน่อยอ่ะ
ขอร้องมาทับกับกู
จบที่ก่อน
ไปยังกินข้อนกูน่ะ เฮ้เสียงกูชับนะขามึง
แล้วบักอันนี้คือเห็ด
ว่า
โอ้น่ะดื้อดื้อ
อันไหนใหญ่ให้เนยมันก็เสียดายก็
ชับได้นี่ ว่า
แล่ต้องไปย่างน้ำหูน้ำหัว
จักไปเผาอิหยังบ่
อันนี้ไข่เนี่ย
มันต้องมีแนวอัน
จำคนละคิดเนี่ย
มันต้องมีแนวเห็นนะเหรอวะ
เอานี่ไข่เนี่ย
ว่าแล้วไปเผาอยู่กูมือเลย คุณมาเห็นกับเจ้าของหน้าแล้วอะไรมาตัวนี้ได้เราอ่ะ มันอยู่ในหูน้ำหัวปลายหน้าเราเห็นตลอดมันจะคนเผาไง
นี่ค่ะ
ที่กี้มานอนในเตานี่เนาะ
รัวหัวยังหัวหัวยัง
ถ้าบ่นอนเตายาเลย ไปที่แล้วบัดนี้
กินเอาไหนได้มา หิวข่าวเหรอ สวัสดีเด้อพี่น้องฮะก็มาแต่เสียง ว้าว
อ่างนอกแล้วบัดนี้
คักแล้วเพิ่นได้ไฟเออ ไปไง
หืม
น่ะ
แล้วเลยที่บ้านพอแล้ว
ไปเด้อ
เดี๋ยวตอนนี้ไปหาเห็ดในเด็กหันว่าเพาะหันหน่อยว่าวนะ มันพอ บอก ปลาแพงเราเนาะ
อืม ว่าเด้อปลาแพน ปลาแพน
ปลาลุง
อย่าง
<laughs>
เลยดู บอก
มาแพงปลาลุงอยู่ ฮะ
โน่
<laughs>
ผักก็ได้
ทำไมแพงปลาลุงอยู่บ้าง
อืม
อืม
เมื่อกี้พันโนบันนี้
ปากเงี้ยๆปากเงี้ยๆเงี้ยๆเห็ดน่ะ
เฮ้ย
มาเด้อพี่น้องเด้ออาหารแรงเฮาปิ้งปลาท
นางเบิ่งนางเบิ่ง นางเบิ่งนางเบิ่งนางเบิ่งเลยเด้อ
ูตำบักทั่ว
จัง
จริงจัง อียังจริงจัง ไอ้นั่นน่ะจริงจัง ทำหน่อยน่ะจริงจริงทำหน่อย เนาะ
จริงจัง
กินดิกิน
จริงจัง
มามามาเขา
จริงจัง
จริงจัง
มากิน
จริงจัง
เนยกินอีกบ่นักซ่ากินอีกบ่
เบ้อ แล้วก็หอนส้มหัวก่อน
หืม
วันนี้เอากิน
เอามาติ๊บขาวเอามาติ๊บขาวซื้อ
กินข้าวจังหน่อย
มาติ๊บใหญ่น่ะ
ไม่อยาก
เออเอามาติ๊บขาวใหญ่ข้าพยากมากินอยู่พี่
อ้าว
ก่อนนอกอยู่ กินเยอะ
กินกิน
มาเลยเฮ้ยที่ขายจะเจีย สวัสดีพี่น้องสวัสดีพี่น้อง
อาซาก็สิกิน
เอาตัวนั้นได้สะ กินไปแล้ว
กูนี่
เบิ่งเบิ่งสิปอนทำหน่อย
เออจะปั่นบ่ เดี๋ยวเรียกว่ามันนั่น
มาจิ้มเข่า
ตกตารางไปเลย
เฮ็ดลูก
โอ้มาทำหน่อยกิน
ผู้ค่ายมันบ่ตัวเดียวนะ
เออบ่แซ่บอะไรพ่อมาทำเหมือนตัวขาวๆตัวผูนะฮะ
จักดิ
หน่อยมาวีพอไปเลยแล้วมาวีพอไปเลย
ตัวผู้มัน ตัวแม่มันสิตัวหน่อยกว่า
มาเด้อไปลุงเด้อกินข้าวสบายดี
ตัวผูใหญ่สิ
สบายดีเด้อพี่น้อง
ไปดูค่ะแล้ว
ไพ่ก็จำเป็น
มันกินข้าวตัวหน่อยมัน
ไฟดับ แต่ถ้าปิดประตูคุณละ
เจ้าอีทมันดับปั๊บไปเนาะ
แล้วมันก็มา
มาอีกเนาะมาสัญญาณ ก็เลยไป
ดับเพิ่งคันแบบนั้นนะ
จัง
เบิ่งด้วยนะเออนะซ่าเห็นยังนะ โอ้ยเออเนยเนาะ เออ
ลงเลยบ่
มันมืดแนมบ่เห็น
หากินปลาแล้วทำหน่อย วัดเราแล้วฮะเราเป็นหนัซ่าฮะนะ
น้ำตาลเป็นไหม เป็นเนย
เธอซ่าแล้วค่ะหนัซ่าเราเป็นไหมคะ
อ้าวเพิ่นมาเองก็กลัวไม่เถาไป
ไม่ถามว่าชื่อว่าหนัซ่าเป็นไหมเท้า
มันง่ายบ่ได้ลูก
ง่ายบ่ได้เอ้
ไปดิครับกิน
ทำได้
ย
กล้องอะง่ายบ่ได้ลูกเด้อ
อันนี้
อยู่เลยเด้อ
พาเต้าโอ้ บ่ได้สิจำได้บักถั่วให้กินดิอะ แซ่บบ่ ขอหยิบนะ
แซ่บกินข้าวหลายๆจังไงไว้ๆชุงไทยนาตึงๆนะเด้อ ไทยนาใช่พอเด้อคนขาวใช่พอเด้อ
สิใช้หน้าอยู่บ่ใหญ่มากทำได้ มันยังกินอยู่
ปีนี้มี น้องลินน้องเนยแล้วคนขาวน้องนัชชาแล้ว
ทำหน่อยแล้วบะวีพวกมาแล้ววีพวกมือมาวีพวกมือ
น้ำน้อยน้ำ
น้อยบ่เห็นเด้อตกเรื่องขวม
ถ้า ครับภายนอกดาว
นั่งลง นั่งลงไปหาไสไปหายานะ
ยังไงลุยชิ้นเล็กเป็นชิ้นเล็กเลยฮะ
เอากินข้าวก่อน
ลุยไปลุยแล้วที่เด็กนี่
คันมันกลมแล้วเพลงรถนำ ถ้าเขามัน
ก้มแล้วแดงว่ะ
เรื่องว่ะ
ไม่ใช่ให้ขาวจะแต่ตัวเรืองมาขาว
ดาว
คือสั่งผ่าตั้งมาก่อน
ไปเกี่ยวขาวใช่ไหมครับไทยเลย
ทำไมมันเบิดเลยบ่น่ะ
เบิ่งจับบักถั่วข้างในนี่จับบัก
นั่งหมองอ่างฮะ
ยังจะอยู่ห่างมาถึง
ถั่วมาห้ามกินนี่ จับบักถั่ว
หายได้เพิ่งบ่ทันเป็นเลย
นี่อะ
ตอนเวียง
แซ่บบ่จับบักถั่วนะ
เอาบ่ทันชุกที่
โอ้ยเลือกมาให้ตัวเองเจ้ามันนั่นนี่เลือกมาให้ตัวเองนะ
เออเออ
ไป
มือหน่อยนี่เลือกมาให้ตัวเองเนี่ย
วันนี้ขาวแดงบ่ ขาวเดียวกัน
ไม่ใช่
บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
ไม่เห็นทำไมพ่อแล้วเขามาหามหน่อย
คอหักเพียง
มาเห็นว่ามานั่งอยู่มาบ่วนบ่วน
เขาเดียวกัน
ว่าให้หมูกินน้ำ
บ่เฮ็ด
แม่นแต่ข้อหากับข้างคนละแบบเจียวดำใช่ไหม
สุกพร้อมกันเลย
พอแล้วของหามหน่อยนะสองตัวนี่
ดาว บัด ไปเกี่ยวขาวใช่ไหมครับไทยเลย
หัวมัน
ว่ามันก็สิเอาบ่แล้วสิบ่ค่า
ปลาหัวปลาเบิ่งมันอยากบ่
อยากกินหัวปลาค่ะ
แม่ข้ามาเก่งกว่าเก่าเลยเจ้ามาเก่งกว่าเก่า
พี่จุดกรอบ มันคนเตาใหญ่อะมันสูงเด้อมันบ่หมาย มันจนแห้ง
อยากคักตอนนั้น
มันชุกยง
มีแต่หัวมันบ่มีซีดมันอันซีดมัน น้ำชาเด้น้ำชาจะเอาให้กินนะ
แต่มันควรมัน นี่อ่ะ
แข็งบ่แต่หาหน่อยนะหาหน่อยนะ
อ่ะหน่อย
หาหน่อยนะ
ผมจะไปใช้ฮะ
ทำหน้ามาเลยมาเลยมาลีหลังมาลีมามาลิงเร็วมาลีมานั่งลงนี่ได้มานั่งลินแล้วค่ะแล้วไปแล้วปะจะมาถั่วให้กิน
พ่อเขาเพื่อนมาให้รับ
ไม่อยากกินเลย แต่ก็ตีเพชรอีกมานั่งกันเร็วมานั่งกันหลังยืนตบมือไล่มือลิงเร็วมาตบมือไล่ปะนั่งลงนั่งลงทำไมนั่งลง โอ้ย ตบมือเลยตบมือไล่ไปเรียนน้ำอ้อย ตบมือลิงมือไล่ไปเรียนน้ำอ้อยน้ำอ้อย น้ำอ้อยเยอะเลียมือเลียตีน
นั่นแหละ อันจะขอได้เตา
นะคะ
ลิงก็ลิงเลยก่อน
ชื่อพระดาวอ่ะ
ตบมือลายไปเลียน้ำอ้อย
มันเพิ่งได้ไฟฉากนะฮะ
น้ำอ้อยเยอะเลียมือตีน
ข้าวแล้วจับ
อ้าวไฟจะถอดไปถอดนะชู
ตบมือ
มันไพ่เบิดบ่
โอ้ปลามันโด
ไม่ล็อก มา มันถอยหลังไปถอย อย่าให้ที่ลูกติ๊บขาวติ๊บน้ำนะ
อย่าลินติ๊บทาง มาลินมานั่งลินน้ำเบื่อได้มานั่งลินน้ำเบื่อ
เอาแล้ว
บ่คือเบิ่นสารเป็นนี่แหละ
เราลินเบื่อไปบริดังเออไปแล้ว
เหยียบบ่ได้ได้ลูกเด้อพระติ๊บขาวติ๊บน้ำนะ
อ้าวสิจามาทวนให้นี่
บ่
นี่เพชรเพชรโลเอ็ดเอ็ดเพชรบ่เอ็ดปะมันเห็นกับพี่คิดเดี๋ยวมันก็ได้ นางลงคือเอื้อยนางลงคือเอื้อยนี่นางลงคือเอื้อย ดิดดอดดิดดอดดิดดอดเอาเรียกสิดิดดอดดิดดอด
ถ้ามาใหม่ๆเขาปิ้งแล้วพี่แซ่บอยู่ทะเลเนาะ
ดิดดอด
ตาชุด
มาดิดเบิดแต่ ดิดดอดดิดดอด
อยู่คนเฮา
แล้วคันไดเนาะเนี่ยหัวพ่อหัวแม่นะบ้องคันไดเขาว่านะ
อืม
หาหน่อยสิ
มันกินผ่าบ้านผู้ซ่า
ทางนี้เลย
น้ำมันใส่ เอาย่างหั่นน้ำมันใส่
มันเท่าอยู่นะบริบูรณ์
ไปกินเดี๋ยวก่อน ไปกินกับบูชา
มีคำว่า
กินข้าวกันอย่างนี้นะเลยไปหลินได้
เอาดอกไม้หัดใส่ย่างหัดใส่ไว้
คือปิดมาไว้แท้ทำหน่อยเห็ดบดสกอตเดอร์
มันเงินมันทอง
ปิดไหม ปิดเลยนี่ไงอ้าวทำไมปิดมาเองได้
ก็จะมีเพราะว่าเรื่องบูชาขนาดค่ะ
นี่แหละ นะครับเป็นเงินกับข้ามกับความโชคดี เนาะดิเอาไปหลด เอาไปมา มันอยากทำไม
กินข้าวยังไงไว้ๆนะครับเอ้ย
หน้าต่างปิดด้วยแล้วหรือบ่
แบบว่า ลมฝนเบิ่ง
ใครดอก
เขาอยู่เขาจะได้ไปอัดก่อนนะ
เขาเมื่อจังนะ
เออกระต่ายกระต่าย
มันเปิดคาให้อากาศแล้วใครดอกมันบ่อัพบ่เอา
บ่ฮ้อนแล้วมัน
กระต่ายกระต่าย
ยึดตัว
เมื่ออบอยู่เนาะ
เออกระต่ายกระต่าย
มันบ่กล้าเปิด
กระต่ายกันเลย
จากทางน้องอัดหรือบ่ไหน ทางน้องอัดหรือบ่ดิ
มันเผาปีนมาหน่อยนะ โอ้ย มันเห็ดลงเห็ดเลย โอ้ย
แล้วก็รีบ
มันกินเขาอยู่ แต่ว่า
ใช่หัว
นี่น้อยเด้ คือสีนี้เป็นหัว นุ่ง กินอีกแล้ว โอ้ย โอ้ย
เป็นหยังก็ ต้นสิเป็นบ่ ตัว
ตัวปลูกนะ
โอ้ยอะไร
เอาไปเลือกตัวมันเหรอ
เด็กคนนี้เป็นอย่างกัน
โอ้ย
เลือกขมันเอาขมันเนาะ เป็นมงหงขมันค่ะ
ฉีดหมากยกได้หมากตัวในคันนอง
เออ นานๆเห็นไหม
บอยอยู่คันนอง
ตัวนี้จะบอกอย่างนกมันเขาบ่ได้ฉีด
คือ ที่ผมอื้อมันขึ้นมันยาวไว้เลย ก็มาขวนนะ ตัว
เรื่องเกลือมันแก้ว
อ่ะปั๊บ
เขาเคยนี่คนเพื่อน
คนนะ
เป็นเพียตัวเกลือเดียวนะ ก็จะตำใส่เสือนะ
อันนี้ไหว
ทำอย่างชีพ
มากินเขาด้วย
เขาเขาเอาอย่าง
ไข่ไข่บ่ ไข่น้ำปลา
ฟ้าทอดไข่เหมือนกินไร มัมมัมแต่ก็เลยกิน
อ่ะอ่ะปากดู
ลองอยู่กันหน่อยเด้อ
มันยุ่ง
ยุ่งหลายไฟ
ที่นอนไหวยุ่งนี่
เฮ็ดเขาในแฮะอยู่แบบ
ยังนอนไหวบ่ไหวก็ให้3 ทุ่มปลายก็
เนี่ยน่ามากินเขา
แนวเลย
แล้วก็นอนทุ่มปลายนะ
ว่าจะของ
ตื่น
3 ทุ่มมันก็ตื่นแล้ว
เคยนะบ้าน
นอนอีกทีก็เที่ยงคืนครึ่งหรือตี 1แล้วบ่
ยืนให้มาเลยยืนให้มาหน่อย
มันก็ยังออกมาแล้วบัดนี้
ใครที่พักมาห้อง พักห้องที่มันเบิดชิ ไอ้ก็ยังบ่มาไปลูกเอ้ย
บ๊ายบาย
ขอกันชิบหนาเด้อไปลูกเด้อสบายดี
พี่น้อง